สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับในเช้าวันพักผ่อนวันหยุดของ FC วันนี้ผมออกมานอกสถานที่นะครับรีวิวเหรียญที่เป็นมงคลมากๆของในหลวงรัชกาลที่ 9 ชนิดราคา 2 บาทเหรียญนี้ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญ2 บาทนะครับสีทองในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งไม่มีการผลิตแล้วดังนั้นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 ทุกชนิดราคาเหรียญผมเรียน FC แล้วว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับและเหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์คุยมหาจักรีทรงผินพระพักไปที่ด้านซ้ายของเหรียญส่วนของพระบรมรูปนั้นยกตัวเสมอคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 มีจุดไข่ปลารอบๆเหรียญนะครับเป็นเหรียญโลหะสีทองสวยมากๆนะครับพลิกไปตรงขอบนอกมีฟันเฟืองถี่สลับเรียบอย่างเหรียญ2 บาทนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญมีพระบรมบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทองนะครับประทับอยู่ตรงกลางนะครับ วัดสะเกศราชวรวิหารกรุงเทพมหานครนะครับจารึกข้อความประเทศไทย 2559 2 บาทมีจุดไข่ปลารอบๆเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญนิยมนะครับเหรียญ2 บาทสีทองนะครับแต่บางท่านก็จะบอกว่าเหรียญ2 บาทที่นิยมมากที่สุดก็คือเหรียญ2 บาทสีเงินซึ่งหายากกว่าจริงๆแล้วนะครับก็อยู่ที่ความศรัทธาและ ในพระบารมีของ FC ทุกท่านผมเชื่อว่าทุกชนิดราคาเหรียญและทุกเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีราคามีมูลค่านะครับอยู่ที่ FC ทุกท่านเองนะครับต่อไปก็จะลดจำนวนน้อยลงและเพิ่มมูลค่ามากขึ้นผมขอบคุณ FC ที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและ text รีวิวทุกคลิปวิดีโอ เพื่อขยายงานพระเครื่องนะครับเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการของช่องเรา รวมทั้งธนบัตรต่างๆนะครับไปให้กับ FC ทุกท่านที่สนใจรวมทั้ง ญาติเพื่อนอะไรต่างๆนะครับที่เป็น คนรอบข้างของ FC นะครับผมขอให้ FC นะครับได้รับสิ่งดี มีโชค มีชัยนะครับมีความสุขร่ำรวยเงินทองเหมือนกับสิ่งที่ FC ส่งมาให้ผม ให้สิ่งนั้นกลับไปตอบแทน FC ของผมเป็น2 เท่าเลยแล้วกันนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ